ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ขึ้น 14 ค่ำ เดือน 11 ปีชวด ตรงกับวันไหว้พระจันทร์ คนเกิดวันอาทิตย์ วันนี้คุณต้องเหนื่อยกับงานที่ทำไม่เสร็จสักที ทั้งยังถูกกลั่นแกล้ง ตัดแขนตัดขา ทำให้การดำเนินการให้ประสบความสำเร็จนั้นยุ่งยากและเป็นไปได้ยาก ปัญหาใดๆที่เกิดในวันนี้เป็นเพียงบททดสอบที่จะทำให้คุณเข้มแข็งยิ่งขึ้น อย่าเพิ่งคิดว่าไม่มีทางออกนะคะ เงินที่ว่ามีน้อยอยู่แล้ว ยังจะถูกเบียดเบียน หยิบยืมจากคนที่คุณยากจะปฏิเสธได้อีก ซ้ำเติมเศรษฐกิจที่แย่อยู่แล้วของคุณ วันนี้ยังถูกตามทวงถามจากเจ้าหนี้อย่างเร่งรัดก่อติด หาเงินยากจนคุณต้องเหนื่อยทั้งกายและใจ ความรักของคุณโดดเด่น มีเสน่ห์มาก มีความกระตือรือร้น และทุ่มเทในการแสดงความรักให้กับคนที่คุณถูกใจ หากจีบใครอยู่ จะได้รับการตอบสนองในทางที่ดี ความร่าเริงและวางตัวได้อย่างสุภาพน่ารักของคุณ จะเป็นเสน่ห์ที่ทำให้คนหลงไหล คนมีครอบครัวอาจได้มีการท่องเที่ยวร่วมกัน ทำให้มีความแน่นแฟ้นในครอบครัวมากยิ่งขึ้น สีมงคล สีชมพู เสริมชื่อเสียงเกียรติยศ ความน่าเกรงขาม และความเคารพ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันจันทร์ การติดต่อ การพบปะผู้คน ทำให้คุณสามารถสร้าง connection ได้กว้างขวางขึ้น และวันนี้คุณสามารถนำ connection เหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ ทำให้มีความก้าวหน้าทางด้านการงานเป็นอย่างดีค่ะ ระวังการถูกโกง จนทำให้สภาพคล่องทางการเงินของคุณสะดุด ไม่ควรลงทุนใดๆในวันนี้ หนี้สินที่มีอยู่จะถูกทวงถามแบบที่เกาะติดจนทำให้คุณเครียดได้ ความรักครั้งนี้ต้องทุ่มทุนสร้าง แต่คุณก็ยังติดที่ความงก ไม่อยากลงทุน ใจกล้าๆหน่อยนะคะ เพราะผลที่ได้จะหอมหวาน แต่หากเกิดผิดพลาดขึ้นมา ก็มักจะมาจากความไม่กล้า และตระหนี่ในใจคุณ ที่ทำให้เอาชนะใจเขาไม่ได้ คนมีครอบครัว คุณค่อนข้างประหยัด ทั้งที่ไม่ได้ขัดสน ลองใช้เงินซื้อความสุขให้กับคนในครอบครัว และตนเองดูบ้างนะคะ สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ความรักราบรื่น เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 น.คนเกิดวันอังคาร งานที่มุ่งหวังไว้จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เพราะคุณสู้ไม่ถอย และผลจากความอดทน กัดไม่ปล่อยของคุณ จึงทำให้งานที่ว่ายากสำเร็จลงตัว วันนี้เป็นวันที่คุณจะได้ดื่มด่ำกับความสำเร็จนั้น คุณไม่ค่อยสนใจเรื่องการเงิน มักจะทำอะไรอย่างที่ใจต้องการและพอใจมากกว่า โดยที่ไม่ได้หวังว่าจะได้รับผลตอบแทนเท่าไหร่ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้คุณเป็นคนที่มีเครดิต มีความน่าเชื่อถือ ใครๆจึงอยากจะลงทุนร่วมหุ้นกับคุณ การเงินไม่ได้ขาดมือ แต่ก็ไม่ได้มีเข้ามามากนัก ความรักมีความสุขสมเป็นอย่างดี ครอบครัวของคุณอาจมีข่าวดี เป็นโชคใหญ่ทางด้านการเงิน หรือได้ท่องเที่ยวร่วมกันแบบหรูหรา ความสัมพันธ์ระหว่างคนรัก หรือความสัมพันธ์ที่เริ่มก่อตัวใหม่ จะมีผลที่ดี หากรู้จักเข้าทางผู้ใหญ่ ญาติ หรือเพื่อนสนิท สีมงคล สีเขียว เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก ทิศมงคล ทิศเหนือ ส่งเสริมความกล้าหาญ ความอดทน และมุ่งมั่นในสิ่งที่ตั้งใจ เวลามงคล 13:31 น.ถึง 15 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน มีเกณฑ์ได้ร่วมหุ้นในการเปิดกิจการ หรือเริ่มธุรกิจใหม่ๆ หากเป็นการร่วมหุ้นกับต่างประเทศ จะทำให้คุณเดินหน้างานได้อย่างรวดเร็วและมั่นคงยิ่งขึ้น แต่ขอแนะนำให้มีเพียง2หุ้นเท่านั้น เพราะหากมากกว่านั้นก็มักจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น ส่วนงานด้านอื่นๆ จำเป็นต้องหาคนมาช่วยเหลือให้งานราบรื่นขึ้นค่ะ วันนี้จะมีเงินเข้ามาจำนวนมาก หากตกลงทำสัญญาเรื่องเงินทองวันนี้ก็จะประสบความสำเร็จ ซึ่งมักจะเป็นเงินก้อนใหญ่ แต่ก็ให้ระวังในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยในการบริหารการเงินที่ทำให้คุณปวดหัว หรือความเหนื่อยล้าที่ส่งผลถึงร่างกายได้ค่ะ รักของคุณในวันนี้จะมีความสุข อิ่มอกอิ่มใจ อบอุ่นและมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆ ส่วนคนโสด วันนี้อาจได้พบกับคนที่มีฐานะดี นิสัยดี มีโปรไฟล์ที่ดีเข้ามาขายขนมจีบ หรือถูกตาต้องใจกันตั้งแต่แรกเห็น และสานสัมพันธ์กันยืนยาวต่อไปได้ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมสิริมงคลในการทำการต่างๆ เพิ่มกำลังใจและความนิยมยกย่องจากคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมสุขภาพ ความสุขกายสบายใจ และสง่าราศี เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน วันนี้มีเกณฑ์ได้เริ่มธุรกิจเป็นของตนเองตามที่ฝันไว้ คุณมองการไกล และมักเป็นคนที่ถูกจับตามองในองค์กร เพราะมีแววที่จะประสบความสำเร็จเหนือคู่แข่งหรือเพื่อนร่วมงาน คุณกระตือรือร้นในการทำงานเป็นอย่างดี และมักจะทำได้อย่างดี และสำเร็จสมดังคิด วันนี้ต้องเหนื่อยกับการบริหารเงินที่ขัดสน ชักหน้าไม่ถึงหลัง ต้องหยิบยืมผู้อื่นมาหมุนก่อน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะได้รับการปฏิเสธความช่วยเหลือ วันนี้จำเป็นต้องหลบหน้าเจ้าหนี้ เพราะการเงินที่ย่ำแย่ ต้องรอให้คลี่คลายเอง เพราะคุณคิดหาทางออกไม่เจอ คนโสด จริงจังกับความรัก ต้องการคนที่จะอยู่เคียงข้างกันไปจนแก่เฒ่า แต่หากจะเข้าหาใคร ก็ให้คาดหวังให้น้อยลงหน่อยนะคะ เพราะจะสร้างความกดดันให้อีกฝ่ายได้ คู่รัก ครอบครัว รักและดูแลกันและกันดี แต่ออกจะขี้หึงไปสักหน่อยนะคะ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมโชคดีทางการเงิน มรดก และความมั่งคั่งร่ำรวย ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความสุขในชีวิตครอบครัว บริวารเชื่อฟัง ราบรื่นในการบริหารงานบุคคล เวลามงคล 13:31 น.ถึง 15 นาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดี คุณมีเกณฑ์ต้องออกจากงาน อาจจะลาออกหรือถูกให้ออกก็ได้ แต่มักจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีนัก ขออย่าให้กลัวหรือกังวลใจ เพราะการจบงานนี้จะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ที่ดีกว่าก็ได้ ดูสถานการณ์ให้ดี วันนี้ไม่เหมาะที่จะเปิดกิจการใหม่ค่ะ มีเกณฑ์เสียเงินทองจำนวนมากจากความเจ็บป่วย หรืออุบัติเหตุ ขอให้ระมัดระวังให้ดี วันนี้งดการลงทุน หรือให้ใครยืมเงิน มีเกณฑ์ถูกโกงได้ ใครที่มีหนี้สินอยู่ จะพบปัญหาสภาพคล่องที่ทำให้คุณเครียดเป็นอย่างมาก เงินที่คาดหวังว่าจะได้ก็จะยังไม่ได้ค่ะ วันนี้อย่าเอาแต่ใจตัวเอง อย่าคิดเอาเปรียบคนรักหรือคนในครอบครัว เพราะคุณจะเกิดปัญหาที่ทำให้หงุดหงิดใจ คุณจะไม่มีทางชนะหากเกิดข้อพิพาทในครอบครัว ให้ยอมๆกันบ้างนะคะ ส่วนคนโสด วันนี้คุณไม่สนใจหรือให้น้ำหนักในการหาแฟนสักเท่าไหร่ คำแนะนำวันนี้ คุณจะเหน็ดเหนื่อยอยู่พอสมควร รู้สึกเหมือนอะไรๆจะโหมโรมรันพันตูกันไปหมด แต่อย่างไรก็เป็นเพียงสิ่งที่จะเข้ามาทดสอบคุณเท่านั้น ขอแนะนำให้คุณหาวิธีที่จะสงบจิตใจไม่ให้ฟุ้งซ่าน หรือคิดไปในแง่ร้ายจนเกินไป หาเวลาทำบุญสร้างกุศลเพื่อเพิ่มบารมี และปล่อยให้ทุกอย่างค่อยๆคลี่คลายเองจะดีที่สุดค่ะ สีมงคล สีชมพู สีน้ำตาล เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการงาน ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมอำนาจวาสนา บารมี มีคนเคารพยำเกรง เวลามงคล 12:01 น.ถึง 13:30 น.คนเกิดวันศุกร์ วันนี้ต้องงัดทุกเล่ห์เหลี่ยมออกมาใช้ เพื่อให้งานของคุณดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่อง และเป็นไปดังใจ คุณทันคน และไม่มีใครหลอกคุณได้ งานที่ออกสีเทาๆ จะก้าวหน้าเป็นพิเศษค่ะ คุณกระตือรือร้นในการหาเงิน มีความคิดริเริ่มใหม่ๆ ในการหาช่องทางทำเงิน ซึ่งมักจะได้ผล ขอให้พยายามต่อไป จะทำให้การเงินของคุณมั่นคงในภายภาคหน้า แต่ก็ขอให้ปรึกษาผู้รู้ด้วยนะคะ เพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะประมาท ขาดความรอบคอบทางการเงิน จนต้องเสียเงินโดยใช่เหตุได้ หากวันนี้มีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณ ขอให้รับไว้พิจารณาด้วยนะคะ เพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบคนที่ใช่สำหรับคุณแล้ว ส่วนคู่รัก ครอบครัว มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเรื่องสมาชิกใหม่ หากไม่ใช่ทายาท ก็อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่เข้ามาเป็นสมาชิกในบ้าน สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมมิตรภาพ เมตตา ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมเสน่ห์ ความมั่งมีร่ำรวย เงินทองคล่องมือ เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 นาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ คนที่คาดหวังกับงานใหม่ สมัครงานเอาไว้จะเป็นไปดังใจ ได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม ผู้ที่ประกอบอาชีพในทุกแขนง ไม่ว่าจะทำงานสายใด ผลงานที่ออกมาในวันนี้จะเป็นที่พึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง บางคนจะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ขึ้นเงินเดือน การงานโดดเด่นมากค่ะ กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท แต่ละสตางค์นั้น คุณต้องสู้ไม่ถอยเท่านั้น จะมีความยากลำบากในการหาเงิน แต่ด้วยความหนักเอาเบาสู้ และไม่ยอมแพ้ของคุณนั้น จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้รายได้ตามที่หวังไว้ วันนี้ต้องสู้เท่านั้นจึงจะได้เงินค่ะ คุณต้องรู้จักทำใจให้เย็นลง อย่าปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล การบาดหมางกันเพียงเล็กน้อย ระหว่างคนในครอบครัว จะมีวี่แววของการบานปลาย หากไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ จะเกิดความรุนแรงในครอบครัวได้ อุบัติเหตุก็เป็นเรื่องที่ควรจะระวังเป็นพิเศษในวันนี้ค่ะ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 นาฬิกาขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ